นี่สวย
โอ้โหโคตรสวย
สวย
โอ้โห
เอาไว้
โอ้โห
ชนะเลยนะฮะตัดขาดเลยนะพี่
หมอลำ เอ๊ะ
สวัสดี EP 2 เราปะทะกับสีอะไรฟ้าครับ
ดีเลยแม่กองมันยกมาเหรอ
ยกมาปฏิ
ลงมาพี่ ดันขึ้นเรื่องบ่ครับ
ไล่เพชรนี่ ง่ายหลัง โอ้อาจารย์ ง่ายหลัง
นี่ยืนหัวมุมนี่แหละยืนหัวมุมนี่
เราจะต้องมาเป็นกรรมการแบดมินตัน
เปลี่ยนผมหน่อยครับผมทำ3 วันแล้วครับ
ได้ครับได้ครับ ถุงมือก็ชุ่ม ไปด้วยน้ำฝน นี่โคตรเย็นเลยตาย โอ้นายไม่เห็นทาง
มากก็คือจะเห็นเขาเปิดไฟ
แม่ไม่เห็น เยี่ยมมองไม่เห็นทางเลย ให้ตายสิโอ้ my god ดูเดี๋ยวกล้องเปียก โคตรหนักเลย มองไม่เห็นเลย
ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่มันเยอะจริงๆ
ยัง
เรียกเปียกหมด
รอด
รอดอย่อมาจาก
รักเดียวครับ
รักเดียวไม่
รักเดียวโอ้ เมื่อไหร่สแตนจะเสร็จ
น่าจะไม่เสร็จครับน่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
มึงถ่ายคลิปตอนนั้นได้อยู่
ฮะ
ไม่โยนขวดไป
ใช่
โอ้
กูไม่ได้ถ่าย
นี่
อาจารย์กดเอ็มร้อยนี่ไปเรียนก่อนแล้วหนาวก็หนาว เฮ็ดไหน
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปแบบ Y2K รู้จักแต่ VK ยิ้มใส่กล้องนะครับ
โบกมือนะครับ
โบกมือนะครับ
บอกหน่อยกำลังทำอะไรตอนนี้
ก็มาคุมงานครับวันนี้
นายบอกว่าให้ปวส2ครับ
เขาไม่ทำครับ
อ้าวคือประตบจากบาทนะหยอกหยอกหยอกเป็นไงครับ
แห้งเรือได้นี่ อ๋อผมมาสแตนอยู่ครับตอนนี้อยู่ทางเทิงนั่งร้าน เอามาลงมาไงจับ
มันยากก็บอกแบงค์เรือเพื่อแล้วก็ตัวนั้นสแตนมาบอก
มออันนั้นพอมือละ
ห้องเธอวันเสาร์พรุ่งนี้บอกเข้ามาเขาพี่เดี๋ยวบอกให้มาทุกคนเลยใครไม่มา เซ็กซี่ขาดมาฟังกิจกรรมพิเศษให้
รู้สึกยังไงครับวันนี้
รู้สึกยังไม่ได้นอนเลย
คุณคิดว่าคุณจะคุมน้องๆได้ไหมครับ
ผมไม่ได้คุม
อ้าว ตีพี่เป็น
เธอยังมาคิดโตเธอยังตีแค่อันที่พิมพ์เป่าแขนไปเลยโอ๊ย
ตีพี่เป็นๆน่าเดินคิดถึงอย่างเงี้ย
ตีเยอะเดเร็ว
เมื่อเราเรื่อยอย่างว่านะเรือแต่เล็ก
เรือแต่เล็ก
แต่ทุกอย่าง
ดูครับเขาก็ทำเสร็จแล้วผมมานั่งดูเฉยๆมานั่งให้กำลังใจ
เขาบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือ
ใครบอก
ผมเฮ็ดเวียกนะครับ
ไม่เฮ็ดเวียก
ยกกระดีหลังล้านฮะ
สั่งเอามายกไอ้นนท์คือมายกเห็นยังบอกไม่อยากอยู่มือเลย บ้านทับหัวไหมละล้นทับหัว
เฮ้ย เป็นไงครับ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยนะเป็นไงรู้สึกเฮ็ดเวียก
รู้สึกเงียบครับผม
ร้อนไหมครับ
ร้อนไหม
ไม่
ร้อนไหมขยะได้เลย เก็บขยะเก็บขยะ
มือเองไงเหรออุ้ยมาส่งเด้เดียนยังอันนี้ห้อย
อยู่บนเขาแข่งบอล
ครับ
มงกุฎมงกุฎ
แล้วคือบอกมา แล้วไปหาสแต็กยังกูนะ เอาเอสเวจะแล้วแล้วมีเห็นอยู่บ่ น้ำแข็งทาง
เดี๋ยวเลย
เอามาลง
รู้สึกยังไงครับกับเสียงเมื่อกี้
เราใจมากเลยครับ
แม่คนที่สองอีกคนนึง
เราใจมากเลยครับ
เขาคุยกันเขาไม่ได้หาย
เสบียงเราจะเพียงพอไหมครับประธาน
หมดแล้ว
อะไร
ต้องมาไกลแล้วไม่ต้องมาเอาไอ้มันนี่
เฮ็ดเบียกกันดีบอกนี้บอกนี้มาเฮ็ดเบียกนี่ด่ามันเลย
แบนมันเนี่ยว่าน้ำมันบางใดเฮ็ดเวียก
อันนี้เมื่อไหร่จะทำใหม่ จะไปไหนต่อครับ
รอไปเปตองคุมแบดมินตันครับ
ไม่ทันแล้ว ใจเย็นน้องใจเย็นไอ้ก็ยืนสีเทาเลยเหรอนี่เหรอสตาฟเนี่ยอำเภอแล้ว
แต่ว่ายุ่งผมมีไผมาเชื่อ
มามามาสวยสวยสวยสุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ เสียงเออ เสียงเออนะ เออเสียง โอ้ย สุดยอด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 ถึงหนึ่ง สุดยอดสุดยอด
แข่งแล้วมาเดียวไอ้สัส
เออ
เอาหัวไว้ได้ดีเลย โอ้
เอ้ย
เจ็บตีนเจ็บตีนเจ็บตีน
ตาเฟน
โอ้ย พี่กูอ่ะ
พี่ยังเอาสิให้โอกาสฮะ
กูดิ
เออ
เฮ้ย
เออ
เร็วเลยกะที่
เอ้ยเดี๋ยว
มา
วันเสาร์ครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่แผนกครับ เป็นไงครับวันนี้วันเสาร์ไปไหนครับ จะตีตะกร้อเหรอ เฮ้ยอยากไปดู เราเป็นตัวชง
บอกว่าบอกว่าบอกว่า
โอ้โห
เฮ้ย นี่ลงเต็มเส้น
ไปไปไป เฮ้ยได้แล้ว
เปลี่ยนครับ
เฮ้ย มันสวย
นี่สวย ตัน บอกกับผม5 บาทเลยครับ
มันเสิร์ฟแล้ว
บอลเสิร์ฟโฮน
เฮ้ย สวย โอ้ย โอ้ย สวย
ฮัลโหล ยัง
เอ้ย เอ้ย
บอกแล้ว
คนเสิร์ฟดีหรือเขารับไม่ได้ครับเมื่อกี้
อมรเทพเสิร์ฟดีมากเลยครับสมชื่ออิงฟ้า
ขอความ
โอ้
ขอความเว้ย โอ้โหโคตรสวย
สวย
โอ้โห เดี๋ยว
พี่สวย เอาไว้ โอ้โหชนะเลยนะครับขาดเลยนะพี่ ลงสีลงเลยสีเหลืองนี่ก่อน โอ้สามรอบมาละ นักลงไงมาเลย
โอ้โห
เห็นเราขึ้นแต่บักแล่นลีกเลยสามรอบมาละ นักลง
โอ้โห
มันจะเปรียบดูสามคนเลย
เบา ยังได้ โคตรเทพเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ง่ายๆว่าจะดับเพียงทองไว้ถ่านเลยเนี่ย เอ้า ชนะเลย โอ้
เป็นไงครับเหนื่อยไหม
ตลก
มีคนเปลี่ยน
ยูทูบเบอร์
แมน
ยูทูบเบอร์
รอดูคลิปได้ครับ
โอ้เมื่อคลิปเลยเนี่ย หัวแก๊สแก๊สหัว นี่สิลงได้ป่ะ
แกเองก็มีนะพี่
เกมก่อน
ไอ้
อุ้มโอ้ยปับโอ้ย
โคตรแมน
เฮ้ยเฮ้ย โคตรสวย โอ้ถ้าประตำคานเสียบคานเลยนะกูยังหับมาได้เลย ต่อไปนี้เราก็ต้องมาวาดรูปแล้วคือวาดน้อยแท้ บอก โอ้ ต้องลงหลาย มีจักแผ่นเนี่ยเอาไปลุย ลุยต่อลุยต่อ สู้สู้ครับมาม่าก็จะลองกินกับเกิบ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 ครับ ตอนนี้เรามาวิไลอีกแล้ว เราต้องไปวาดรูปต่อ เสียงเพลงดังมาแต่ไกล มาครับมาดูตอนนี้ก็ผมก็วาดได้ไปจะเต็มแล้วอันนี้ปั๊บก็ช่วยแล้วนิดนึงให้ว่าเขาวาดป่าให้ผมก็วาดเป็นสิงห์ดูตีนกระดำตามมาละนี่พญานาคที่ผมวาดก็เป็นอย่างนี้นะครับอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ก็ผมก็วาดตัวนี้เพิ่มเข้าไปดูแค่ว่าเป็นป่าแล้วลุยกันต่อเดี๋ยวจะไม่เสร็จเอา ของชุดใครวะ
เออกูสิไปเอาออกมาให้
ว่าจะมาบอกว่าซื้อปากกาเมจิกให้ใหม่
คนมาแล้วแม่กวงอ่ะจะตีให้เขา จะตีให้เขาบะ จะตีให้เขานะ
เมจิก
แล้วตีเซ่บอลเลย
เมจิกที่เป็นปลายเล็กๆแท่งเล็กๆนะ
แล้วมีเมจิกน้อยอยู่บ่อยู่นะ
บรรยากาศครับ ก็หลายๆสีก็ทำสแตน ตามล้อวะ
เทียบ ตั้งป้อมใส่แล้วครับผม เอ้ย ห้องสูงเลย
อ๋อ ปั่น
นี่ โคตรมันกว่า
เป็นไงเมื่อกี้ชนะไหม
โอ้ยระดับโค้ช มันชนะอยู่แล้ว
โคตรคือเปียกคนเตะ
โอ้เมื่อยเนาะ
ลงลายเสร็จแล้วมันไม่ค่อยเหมือนอันนี้นี่ผมก็ลงเส้นเสร็จแล้ว มันเรียกว่าปลาอะไรก็ไม่รู้ผมวาดไป ก็แบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งเพื่อที่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดสปากาครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดแล้วตอนนี้ล่ะ
นี่ครับพวกมันก็ต้องมาช่วยละเพราะว่าต้องได้วาดเติมอีกหลายแผ่นเลยเพราะว่าสแตนใหญ่เกิน เฮ้ยได้ ส่งมาเลย นี่ครับผมก็เพิ่งวาดไปช้างพ่นน้ำลุยต่อตอนนี้กี่โมงแล้ว5 โมง
เอาไป
ได้เลยครับ ได้ยังไม่ได้แล้วประเด็นน้ำตาลลงยูทูบเรียนหน่อยครับเรียน อมรเรียนหน่อยครับครับเรียนหน่อย นี่มึง
เราได้น้องมาช่วยครับสุดยอดมาก
ดูท่าฉี่ได้กูชอบเขาฉี่ฟางเอง
น้ำมันเบนซินล้างออก
ยังนี่จีบให้นะ
มันไม่ออกอ่ะหนูทำไมเนี่ย
น้ำมันเบนซิน
อันนี้เป็นฝั่งผมอันนี้ก็เป็นฝั่งปั๊บที่วาดเสร็จแล้ว วาดสลิปน้ำ นี่ครับช้างที่เพิ่งวาดไป อมรกับปายก็ลองวาดอะไร
ลิงสูบกัญชาตามสไตล์ของกู
ตอนนี้ก็6:40แล้ว
ตาจะตูบ
วันนี้เพื่อนก็
นี่หรอ
ได้ลงเส้น
ใช่ไหม
ใช่ เพื่อนก็ได้ลงเส้นให้ลูกของผมนะครับ ช้างก็จะเห็นชัดขึ้น ใช่คุดใช่ไหม
มันไม่ใช่คุด มันไม่ใช่คุด
แล้วมัน
รู้ตัวเนี่ย เนี่ยตัวแห
สวยสวยครับสวย มันก็เหมือนขุดนะ
วัน หมอลำ เฮ้
ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เก็บเตรียมตัวจะเก็บของกลับบ้านแล้วครับ จน2 ทุ่มครับ เราทำตั้งแต่9 โมง8 โมงคิวก็มาช่วยสุดยอดมากครับวันนี้ขอบคุณมาก
ถึงจะไม่ใช่สีนี้และไม่ใช่นักเรียนโรงเรียน <laughs> ชั่วคราว
เป็นไงครับวันนี้
ลุย ไม่ไหว เออเอา
ตอนนี้เรากำลังกรีดตัวนี้ครับผม กรีดเสร็จแล้วก็เก็บของกลับบ้านครับผม
ไว้เจอกันพรุ่งนี้
ครับเจอกันพรุ่งนี้
มีกล้อง